สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะ ครูชื่อครูโมริยาศรีจันทราหรือเรียกสั้นๆว่าครูโมก็ได้นะจ๊ะ ครูจะเป็นครูประจำชั้นห้องม .สี่ ทับสิบสามของเรา แล้วก็จะสอนภาษาไทยเราด้วยนะ ไม่ดีใจเหรอ จริงใจหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อน เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อจริง แล้วก็เรียกชื่อใครให้คนนั้นยกมือพร้อมกับบอกชื่อเล่นตัวเองนะคะ อ่าเริ่มจากชยธร
มาครับ New ครับ เหงาจังเลยเนาะ พ่อกับแม่ คงจะลืม New ไปแล้วจริงๆแหละ นี่ก็จะเดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่ได้เจอพ่อกับแม่เลยอ่ะ
อมรเทพ
มาครับ Jet ครับ เอ้า New จะไปไหนเหรอ
อ๋อ เราจะไปหาอาจารย์ฝ่ายกิจกรรมอ่ะแล้ว Jet ล่ะ
อ่ะก็มารอ New นี่ไง
เฮ้ยเราทำไมเมื่อกี้ก็เจอกันแล้วนี่แล้วก็เรียนด้วยกันแล้วก็ยังอยู่ห้องเดียวกันนี่
มันไม่ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้น อยู่ในห้องอ่ะมันมีคนอื่นด้วย
อืมคนอื่นที่ไหนนั่นก็เพื่อนเราห้องนั้นนะ
เราก็แค่อยากอยู่กับ New แค่สองคนอ่ะ อยู่ในห้องอ่ะไม่มีคนอื่น แล้วเขาจะเรียกว่าสองคนได้ยังไงล่ะ
แหมพูดอย่างเงี้ยอยากจะแกล้งอะไรเราอีกอ่ะ เออไปหาอาจารย์กับเราเบ้า
ไปไปเดี๋ยวเราเป็นเพื่อน แต่เราคงส่งได้แค่หน้าห้องนะ พอดีเรานัดกับไอ้โก้ไอ้แฝงไว้อ่ะ
อ๋อโอเคงั้นเราไปกันเลยเนาะ
เอาส่งส่ง
อย่างนี้ ดีจังเลยอะ
ขอโทษนะ ที่ชน New ล้มอ่ะ
อ๋อ จริงๆไม่เห็นต้องขอโทษเลย คือเราก็ผิดเองอ่ะที่ซุ่มซ่ามไปหน่อยอ่ะ อืมยังไงก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะ พอดีเราก็เล่นกีฬาไม่ค่อยเก่งด้วยอ่ะ
ทำไมไม่บอกเราอ่ะ เดี๋ยวเราสอนให้ก็ได้ แต่ อยากล้มแบบเมื่อกี้อีกเนาะ ล้มแล้วก็ นอนอยู่แบบนี้ตลอดไปเลย เอ้าจะไปส่งห้องครูเหรอ
อ๋ออืม
มาเดี๋ยวเราช่วยมา
แต่นะ ถือดีๆสิเดี๋ยวก็หล่นหมดหรอก
โอ้ไม่หล่นหรอก